สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้จอยก็มาธุระที่เมืองวาเตอร์บี้นุ่นพี่แอนดี้พี่แอนดี้ พี่แอนดี้อยู่ตรงนู้นจ้ะ โอ้สวยสวยเพื่อนเลย มีแต่ดอกสวยๆดูดิ ทิวลิปเมืองวาเตอร์บี้จ้ะ สวยงามมาก จอยจะมาธนาคารจ้ะวันนี้เนาะมาธุระธนาคาร แล้วก็จะเตลิดไปหาพี่สายเพื่อนๆเลยแวะถ่ายดอกไม้ให้เพื่อนๆได้ดูเห็นพี่แอนดี้ยืนรอจอยจ้ะรอธนาคารเปิด ของจอยนี่มีนัดกับธนาคารประมาณ10 โมงเช้าจ้ะ นะ มาธุระ ก็เลยแวะถ่ายดอกไม้ให้เพื่อนๆได้ดูจ้ะ บางส่วนมันก็ตายไปแล้วนะเพื่อนๆนะ นี่ประมาณเนี้ยจ้ะเดี๋ยวจอยจะเข้าไปธนาคารแล้วเพื่อนๆ จอยก็จะเข้าธนาคารแล้วโอ้ยลมแรงหนาวด้วยวันนี้หนาวหนาว ก็จะเข้าไปธนาคารกัน เข้าไปธนาคารกัน เพียนดียืนรออยู่นู่น จอยก็เป็นสิวเพื่อนๆเนี่ย หนาวเพียนดีอะป้าป้า go inside ทำไม่ได้จ้ะต้องกลับมาทำอีก เดือนหน้า เพราะว่า มันเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ไงนะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ เขาก็ต้องเอาข้อมูลเบอร์โทรของเราอะ ลงไป ไปไปเพื่อนๆไปบ้านพี่ทรายกัน เหมือนมาแล้วพระเอกขวัญใจนางงามมาละ รอนานมากไปซื้อพายเนี่ยโหนานมากเลยเพื่อนๆเหมือนมาแล้วไปเพื่อนๆ
พี่แอนดี้
พี่แอนดี้ไปแล้ว
อ๋อสิถามอ๋อสิฮัลโหลพี่แอนดี้เยอะ
พี่แอนดี้รีบไปทำงาน
เออพี่แอนดี้เผาไปเห็นงานเถอะ
ไปเข้าไปหนาวจะตายเนี่ย
มามาหนาวจอย
หนาวจะตายอยู่แล้ว น้องแก้วไม่เคยเห็นใจพี่บ้างร้องเพลง
เห็นใจ หนาวเหมือนกันหรือว่าใส่เกือบใหม่แล้ว
น้อง ลองใส่ดูดิ
ใส่เกือบใหม่
ลองดิลอง
เอาลองแล้วเมื่อวานนี้เนี่ย
ไม่ใช่อันนี้บ้าไปใหญ่ละ
เอาตัวนี้แหละ
ไม่ใช่ที่ไหนเรา
มันเหมือนกันกับของพี่แต่ของพี่จะสูงหมายถึงว่าตัวนั้นสูงขึ้นมานิดนึง
อันนี้ไม่ต้องสูงหรอก
นั่นแหละ
ครับท่าอยู่
อืม
ของมือสองอะไรนักหนา <laughs> สุดเพื่อนๆเนาะของมือสองอะไรนักหนาเจ๊เขาลองใส่ ย่ายิงอยู่ไหนอะ
อยู่ในอันนั้นซันรูม
เหรอย่ายิง นั่งนั่งดู Mom Good morning. How are you today? My queen, my queen. <laughs> กูแม่ แกล้งย่าเพื่อน My queen sit down look in garden นะ It's nice.
What, look in the garden.
Yeah, you look in garden, look.
I know every leaf in there.
What is it?
She know every leaf in there.
อ๋ อ
I know the leaf because I'm looking at it all the time.
รู้จักหมดทุกใบทุกใบแล้วว่า
<coughs>
ทุกไปใช่ไหม
สันเลย
You need to go have a look outside.
Is it cold out?
Oh, freezing. I think it's like winter time.
And yesterday it was hot.
It's hot, <laughs> but not today. จะโชว์อะไรจอยก็ไม่รู้ จะพาจอยไปดูอะไรมันดูดูดูโอ้
Do you go into your
Mother-in-law
charity shop?
Charity shop โอเค
Do you go a lot?
A lot, yes.
Would you take these?
Yeah.
<clears throat>
มันบ่ใส่ตอนนั้นมันจะเอาไป charity shop
Okay. Mom,
มันฝากจอยไป
mom,
charity shop
I give to my mother-in-law and give to charity shop in Kirkby Moorside.
All right.
Yeah, because in Kirkby Moorside is it have charity shop and my mother-in-law she work in charity shop.
All right.
That good. I give to her.
Well, I've got some more,
Yeah.
but I haven't got them here yet.
All right, I give to charity shop. Is nice. Sai can wear. Sai can wear. พี่ไซใส่ Sai can wear is mom.
I don't like this now.
Why? It's nice.
I've not had it on for ages.
It's nice color, mom. I give to my mother-in-law to put in charity shop
Right.
in Kirkby Moorside.
And that.
Oh, nice color. โอ้เตรียมพร้อมมาให้เลยนะเนี่ยโอ้ beautiful. โอ้ beautiful. Yeah มันเสื้อยากเพื่อนเลยโป๊เนี่ยใส่ไม่ได้
อย่าหัวเราะจอยหรอ
Beautiful, mom.
Well,
ให้
it's
Want to put it properly. สวยแล้วทีเนี้ยเอ้ย nice nice color ลูก for สงกรานต์เนาะ
เยอะเหมือนสงกรานต์บ้านเราแบบนี้นะ
looks all right, you.
มายาก อะ
Yeah, but you think on.
เด้อ
Listen, when you have this on,
Yeah.
you won't have that on.
No, I know. Beautiful.
จอยไปเล่นสงกรานต์
สวยแล้ว
สุดคุณยาสมัยเพิ่นบ่
You look all right.
ใส่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ยจอยเลยเพิ่นสิไปให้
สวยไหมน่ะ
charity shop จอยก็เลย ลอง
You look all right.
Really? Look alright.
ย่าว่า look alright with you ว่า ซั่น
You see, with me, with this,
Yeah.
it used to go down here,
Yeah, because you go long.
and then,
I got short neck, Mom.
yes.
<laughs>
Yes ว่าซั่นจอย
Better for you.
Yeah.
I mean, it looks nice.
จอยข้อสั่นว่าซั่นย่าว่าใช่ว่าซั่น
สวย
I mean, and when you think you won't have trousers on,
And high heel, yeah? And high heel.
I say you won't have them on.
Yeah, high heel, yeah.
Yeah.
บ่ต้องใส่กางเกงเพิ่นว่านะอืม
Beautiful.
I mean, I didn't think you'd get it on, to be fair.
I can even size wear she beautiful.
จอยเป็นว่านึกว่าจอยจะใส่ไม่ ได้เห็นไหม
I didn't expect them.
Do you think I not cannot wear, but I can look.
อืม
I can.
เพราะย่าเขาชอบใส่เสื้อตัวใหญ่ๆกว่าตัวเอง
สวยเออสวยนะ
ลายดอกนี่แหละของคุณย่าชอบใส่พี่น้องแต่ว่าตัวนี้เพิ่นว่าเพิ่นไม่ใส่แล้วเพิ่นจะให้
<laughs> ส่งแฟน
charity shop
I give to my mother-in-law give because he work in Kirby Moor side charity shop for cancer.
Yeah. But if you want it, you can have it. I mean, it don't make a difference to me.
Okay, yeah. I thinking about that first.
สิไปใส่ตอนใด
มาถ่ายมาหาย่านี่แหละ ถอดออกกับไปเลย รู้สึกย่าจะให้จอยเอาเก็บไว้นะดูทรงแกแล้ว
I've got another nice one
อืม
as well I'm going to bring.
Yeah, what color? What color มาเตรียมพร้อมมาให้เลยนะเนี่ย
อย
Oh, look small but I can wear.
อยู่บ้านอยู่บ้านเพิ่นยังไม่ขนมาเพิ่นว่า
Very small.
Yeah, because you see,
อืมนั่นแหละชอบ
elastic อืม
สวยนะเนี่ย
I've never had it on for ages.
Yeah. Why you not wear?
And of course the thing is, I used to just leave it.
ย่าให้จอย
But we haven't room
เอาไปร้านมือสอง
for stuff I can't take, I can't
Yeah. A nice color.
do.
I think maybe my mother-in-law wear. <laughs>
Yeah, well, you do it whatever you like.
Oh yeah, okay, thank you.
And there's another one.
Yeah. What color?
We'll get them because I can take it to you.
Okay. That's nice. Nice material ด้วย
อืมดีอยู่
I must have had that for years.
เด้ผ้าดีอยู่
How many years you got that?
Years I've had it.
Year.
หลายปีหลายปีหลายปีแห้งเถอะ years and years and
Yeah.
When you young, the
years เนี่ย
Eh?
mean when you young.
When I was young.
Yeah, you wear that.
Well, it must be.
ยัง
<laughs> ใช่ใช่
I'll have had it 20 years.
20 year โอ้20ปีเพื่อน
อายุ20ปีแล้วเด้อชุดนั้นตั้งแต่
โอ้โห
แสดงว่า
Why you look after good.
ตั้งแต่เพิ่น 60กว่า
And this other one,
อืม
I had it on for our, was it 50th?
เพิ่นพูดถึงอีกอันหนึ่งเพิ่นยังไม่เอามา
เออ สีอะไรเนาะ
คิดนานหน่อยเด้อ
That one,
เพิ่นใส่ไปฉลอง
that photograph, when we were at Ripon.
งานแต่งเพิ่นนะจอยหมายถึงครบรอบแต่งงาน50หรือ60 50ปีมั้ง
What is dry skin?
Oh, I know, look at it.
It's alright.
Do you know they hurt?
It's hurt, yeah.
Them hurt here.
Yeah, because you got that skin now, Mom.
Yeah. หนังเพิ่นมันบางแล้วก็
It's
แห้งให้ทาครีมได้จอยเพิ่นก็ทาของเพิ่นคือ เก่า
Oh, you put cream on.
Not really, because when I did,
บ่ทา <laughs> นอนเลียดีว่าซั่น
made it worse.
Why?
เออแสดงว่า
Lotion. You need to put lotion on.
เออพี่ทา ให้ถ้าอาบน้ำแล้วเพิ่นว่าเพิ่นมัน
But that, yeah, look,
แห้งแห้งพะนะความเชื่อเพิ่น ไม่คิดเวิร์ดเพิ่นว่ามันบ่แม่น ดอก
You need to be careful when you knocking something and you
I have to do.
Yeah. เพราะว่าเรา
That's the reason why.
เหลือแต่หนังอ่ะ
เขาเอิ้นว่าหนังขาดเร็วนะเนาะผู้เฒ่านะ
หนัง เออหนังบางมากหนังหุ้มกระดูก
Yeah.
แต่ว่าน้ำหนักขึ้นนะนี่น้ำหนักขึ้น เยอะ
You looking well. You look healthy.
Eh?
You looking healthy. Looking strong now.
Stronger mom. <laughs>
I don't know what with having a
Much better than I saw you the first day when you.
backache, headache,
How old you now?
Neck ache.
You that is normal for the age. But me, yeah, 45, I got headache, I got neck ache, I got back ache,
เล็กเอกดิ
everything.
Have you?
Oh yeah, I and Sai, yeah.
เอ อ
I think you think how old I young than you a lot, a lot, but I start like that.
Yeah, but you go about, don't you? I can't get about now so much.
Yeah, you go about, you walk out.
Mind you, you walk when you get to be nearly 89.
<laughs> I think I don't live to that age.
Yeah. <laughs>
<laughs> I think I not live to that.
We don't know we can live to that age or no.
I think I not live to that age.
When I were your age,
Yeah.
Do everything.
I were here all over the place.
Yeah. I think I say to Sai, if Michael saw Michael early, yeah, long time back, you can go Thailand with me and Sai.
<laughs>
<laughs>
Well, if I'd have been a lot younger.
Yeah.
Yeah.
You can go to Thailand. Go eat Thai street food.
I can't even get down to Morrison's.
<laughs>
ตอนนี้หมายถึงว่าแต่ก่อนก็ไปได้ตอนนี้ไปมริสันยังไม่ได้เลยอย่ามา
ยาตลกมากเลยพี่เมนูวันนี้เจ๊ทรายจะทำอะไร
เมนู ผัดมาม่า
ไข่ก่อนเด้อจ้ะเด้อ
เออ
แล้วก็มาม่า
ผัดมาม่า
นี่ เมนูง่ายๆจ้ะ
มากินเออเพราะว่าอันตอนแรกว่าจะกินเจียวแหละจอย
จ้ะ
กับลวกผักกับทอดไก่โอ้กินแล้วเจียวหมู่บ้าน
เออพี่จอยรู้สึกว่าบวมหน้าจอยบวมเกลือมากเลยช่วงนี้กินปลาร้าสับอ่ะเพื่อนๆ
เออ เออ
เออบวมใหญ่เลย
มันแสบมันหยุดบ่ได้วะหมายถึงว่า
อืมใช่ นั่นแหละ ลองใส่ชุดใหญ่เลยเมื่อกี้ฮะ พี่สายไม่รู้เรื่องเลยนะว่าย่า
บ่ พี่เห็น เพิ่นเอาแยกไว้นะเพิ่นบ่ได้บอกเลยว่าจะเอาให้จอย
ใช่ไหม
เออ
ไม่ได้บอกกล่าวลูกสะใภ้
บ่แต่ว่าพี่บอกเมื่อคืนว่าจอยสิมานะ
อืม
ก็เห็นเพิ่นแยกผ้าไว้เพิ่นว่าเดี๋ยวสิแยกตัวใดอันสิเอาไป ใส่บ่ไปใส่พี่บ่ได้บอกพี่เลยเด้
<laughs> บอกจอยมานะวิ่งเดิน
มาถึงเอาให้ เอิ้นจอยไปเบิ่ง
เออเดินลืมเลยว่าตัวเองเดินไม่เดินเร็วมากเนาะ
อืม
นี่จ้ะผัดอย่างเงี้ยละจ้ะนะกินกันเพื่อนๆเอ้ยโอ้ยเพื่อนๆไอ้เสียงเคาะ ดังดังไปถึงนู่นเลยนั่น
เออ
ย่าได้ยินมาละนะดูดิมันบวมพี่กินกินมากๆพี่ก็บวมเนาะ
งาน
นะ
หนังตาพี่ส่วนใหญ่จะบวมหนังตา
แล้วนี่มาถึงอังกฤษเพื่อนๆนะอยู่เมืองไทยไม่เป็นไรนะหน้าจอยก็คือแบบไม่เป็นไร พอมาอังกฤษนะถูกลมเยอะๆหน้าแห้งคันเพื่อนๆจอยคิดว่าเราแพ้เนี่ยแหละไปอยู่เมืองไทยเยอะเริ่มสวยเพื่อนๆ
อืม
<laughs> บอกกลับมาอังกฤษกันนั่นแหละฮะหมวดหมู่คือขี้เหร่เอาขี้เหร่เอาอะ
อืม
หรือว่าปกติเราก็ขี้เหร่อยู่แล้วเราไม่รู้ตัวป่ะนู่นนั่นนะ
บ่ งามอยู่เด้อ
งามใช่ไหม
อืม
ในกล้องงามเพื่อนๆตัวจริงแล้วอืดลืดเลยค่ะ
งามอยู่
โอ้ยกินกับ มันหนาวมากเพื่อนๆเย็นจนคิดว่าหน้าหนาวนะเนี่ย
อืม เมื่อวานแดดออกไงยาว่าเป็นอุ่นๆหมู่ว่าเป็นร้อนๆอืม
เออ เจเขาลำผัด กินง่ายๆพวกจอยกินง่ายๆกันจะไม่ได้กินยากกินนั่นทำอะไรให้กินก็กินกันเนาะพี่เนาะ
มือนี้ละเมนูพี่ได้นี่พี่ปะพี่กะว่าพี่จะกินนี่ละมือนี้
กินแล้วก็กินอ่ะ
โอ้ ขาดบ่ขาด
มาขัดตะไคร้ตับตะไคร้อยู่ตรงไหนนี่จับเสร็จแล้วจ้ะ นี่ ก็นั่งกินละ ผัดมาม่าแซ่บเด้อเพื่อนๆโอ้โหควันดูสิ ควันขโมงโฉงเฉงเลยฮะ แซ่บเพื่อนๆนะกินอะไรก็กินอร่อยอยู่ แค่นี้ก็เลิศหรูแล้วพี่เนาะ
อืม
พี่สายนั่งอยู่เนอะ
ปกติพี่จะใส่พริกผงอีกนะแต่ว่า
ไม่แล้วแต่พี่
รสนะรส
รสดีรสมันก็ดี
อืม โอ้อยู่เนาะ
แซ่บแล้วพี่ ถ้าไปซื้อตามเขาขายมันจะเค็มไงเขาใส่ทั้งน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวหลายอย่างน้ำปรุงน้ำปลาพี่
อืม อืม
คนออย่างเงี้ยมันก็เค็ม อากาศมันพันเบื่อ
อืม
หิวป่ะน่ะ กินอะไรขนาดนั้นนะ
อืม
แซ่บเพื่อนๆแต่จอยขอตัวกินก่อนเด้อจ้ะเด้อ โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยจ้ะบ๊ายบาย